ตำรวจทางหลวงกาญจน์ตามรวบหนุ่มสิงห์รถบรรทุกขนหัวมันสดมาเต็มคันรถอ้างหนัก 50,560 กิโลกรัมสุดท้ายไม่รอดเพราะยางอ่อน วันที่ 31 มกราคม 2567 พันตำรวจตรีโจ เสาประโคน สารวัตรสอบสวนตำรวจทางหลวง 6 กองกำกับการ 2 กองบังคับการทางหลวงเปิดเผยว่าพลตำรวจตรีคงกฤช เลิศสิทธิกุล ผู้บังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจเอกภคพล สุชน ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการทางหลวง พันตำรวจโทณโรจน์ ยุวบูรณ์ รองผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง และพันตำรวจโทกฤษ ธีรเวชสุวรรณ รองผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สทล.6 กองกำกับการ 2 กองบังคับการทางหลวง เฝ้าระวังและป้องกันปราบปรามจับกุมผู้ใช้รถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ในเขตรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีเนื่องจากกลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้นมีส่วนทำให้ทางหลวงชำรุดเสียหาย จากคำสั่งดังกล่าวนั้นล่าสุดเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันที่ 30 มกราคม ขณะที่ร้อยตำรวจเอกอำนาจศรีนวล ร้อยตำรวจเอกพงเชษฐ์นุ่มมาก รองสารวัตรสอบสวน ทางหลวง 6 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง ร้อยตำรวจตรีชรินทร์ อ้นมั่น ร้อยตำรวจตรีสมบูรณ์คิดอยู่ รองสารวัตรปราบปราม สารวัตรสอบสวนทางหลวง 6 กองกำกับการ 2 กองบังคับการทางหลวง ดาบตำรวจสายชนเชื้อทอง ผบ.หมู่ สทล.6 กองกำกับการ 2 กองบังคับการทางหลวงออกป้องกันและปราบปรามในเขตรับผิดชอบบริเวณทางหลวงหมายเลข 3209 กิโลเมตรที่ 52 ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่พบรถพ่วงยี่ห้ออีซูซุตัวแม่หมายเลขทะเบียน 90-2801 นครปฐม และตัวลูกหมายเลขทะเบียน 902802 นครปฐม วิ่งอยู่บนถนนสายดังกล่าว โดยพ่วงตัวแม่และตัวลูกบรรทุกมันสำปะหลังมาเต็มคันรถ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงติดตามพร้อมส่งสัญญาณให้คนขับหยุดรถ เพื่อขอตรวจสอบน้ำหนักมันสำปะหลังว่าบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้หรือไม่ หลังจากคนขับหยุดรถเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบเอกสารการชั่งน้ำหนัก ซึ่งคนขับแจ้งว่ามีน้ำหนักรวมกันทั้งพ่วงตัวแม่และตัวลูก 55,560 กิโลกรัม เกินมา 60 กิโลกรัม ตามกฎหมายกำหนดให้น้ำหนักของรถบรรทุกประเภทนี้ต้องไม่เกิน 50,500 กิโลกรัม ซึ่งคนขับคือนายจักริดขอสงวนนามสกุลอายุ 26 ปี ชาวตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ได้พยายามพูดจาขอเจ้าหน้าที่อลุ่มอล่วยให้ ซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่เห็นใจ แต่จากประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเชื่อว่ามันสำปะหลังที่บรรทุกมาน้ำหนักน่าจะมากกว่าที่คนขับอ้าง เนื่องจากสังเกตพบยางล้อรถอ่อน ผิดสังเกต เจ้าหน้าที่จึงให้คนขับนำรถไปชั่งน้ำหนักที่บริษัทลานมันสำปะหลังของเอกชนแห่งหนึ่ง เพื่อให้คนขับแสดงความบริสุทธิ์ใจ ผลการชั่งน้ำหนักปรากฏว่ารถพ่วงคันดังกล่าวมีน้ำหนักรวมกันมากถึง 68,410 กิโลกรัม ซึ่งเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดถึง 17,910 กิโลกรัม โดยนายจักริดให้การว่าตนเป็นเพียงลูกจ้างมีหน้าที่เป็นคนขับรถเท่านั้น โดยนายจ้างได้ให้ตนขับรถไปบรรทุกหัวมันสำปะหลังสดที่ลานมันแห่งหนึ่ง ในพื้นที่บ้านห้วยน้ำขาวตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี และกำลังจะนำไปส่งที่ลานมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากนายจักริดรับสารภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงนำตัวนายจักริดคนขับพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินคดีในข้อกล่าวหากระทำความผิดฐานใช้ยานพาหนะน้ำหนักลงเพลาเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด พรบทางหลวงม.61 ม.73/2 และประกาศของผู้อำนวยการทางหลวงแผ่นดินน้ำหนักรวม 68,410 กิโลกรัม ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ว่ารถบรรทุกพ่วงชนิด 6 เพลา 12 ล้อ ยาง 22 เส้น ต้องมีน้ำหนักไม่เกิน 50,500 กิโลกรัม ซึ่งคันที่ผู้ต้องหาขับขี่มีน้ำหนักเกินมาจำนวน 17,910 กิโลกรัม บรรทุกหัวมันสด